นี่คือมหาสมุทรที่อันตรายที่สุด เราต้องอยู่เอาชีวิตรอดให้ถึง 50 วัน ถึงจะได้รับการช่วยเหลือ ในระหว่างนี้เราก็ต้องออกท่องมหาสมุทรเพื่อรวบรวมทรัพยากรเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ว่าในมหาสมุทรนี้มันไม่ได้มีแค่เรา เพียงผู้เดียว จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลย
มาอ้าว
โอ้
เป็นภาพตัวเองที่หายไป
นี่ไง
มา
ไม่รู้ดำได้หรือเปล่าอ่ะ
เออเฮ้อ
ดำไม่ได้พี่
เกมหลุดเลย
มานี่เลยเจ้าปลาทูน่านี่ตีเลยตีนี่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 
นู่นน่ะ เห็นปะ
ไม่เอา
ได้ไปดิ
นี่
เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับศูนย์
อ้าว
เอา ออกไปแล้ว
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวดับเดี๋ยวดับไปได้ปะ Let's go let's go
ตอนเนี้ยถ้าเราอยู่ด้านนอกใช่ป่ะมันจะมีปลายักษ์มาไล่
จริงเหรอ
หม่อมเรา
จริงหรือเปล่า
กลับแล้วกลับแล้ว
ใช่
ลอง
เอ็งไปไหนไปด้วยกลับพร้อมกัน
AFK ดิ
คืนแรกมันยังคงไม่มามั้ง
เนี่ย
มาเอาดี
เอ้า
อุมามิคิมิโนโตะ
เอ็งจะแย่งข้าทำไมวะ เอ็งจะมาอันเดียวกับข้าทำไมเว้ย
ในวิชั่น
อ๋อ
นี่เดือนวันที่2เหรอแป๊บเดียวเองเนาะไม่มีบอกเบอร์เลยว่าวันที่2
มันไม่ใช่ night vision อ่ะมันคือไฟฉาย
น่าจะมีระฆังบอกหน่อยว่าติ้ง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 วันที่2แล้วนะจ๊ะอะไร
อ๋อ
ได้แอปเปิลอีกแล้ว
เงี้ย
กินซะเลย
ได้ ผมได้กล้วยอ่ะสงสัยอยากโทรศัพท์สุขภาพ
อะไรวะเนี่ย นี่กล่องขยะอะไรเนี่ย
ถ้ามันดำได้
ขยะลอยน้ำ
น้ำได้ดีมากเลย
ไอพวกเศษไม้ที่ลอยน้ำนี่เราเก็บมาใส่เครื่องได้นะ
อุ้ยสปีดโบ๊ท
ขับได้อะ
พี่เปา
ไม่ได้พี่
ผมได้
รอด้วยพี่เปารอด้วย
เห็นข้างหลังมาอะไรมาข้างหลังอะ
ผมได้ไฟฉายแล้ว
อุ้ยหอก
เอ้ ย ไม่มี
ได้หอกแล้ว
ดีมไงดีมมาข้างหลัง
แล้วมันอัปเกรดกองไฟไง
นั่นน่ะสิ
มัน
นี่เหรอ
ไม่มันต้องมัน
อ๋อเจอละ
ผมจะบอกให้นะพี่คือเราต้องอัปเกรดเรือไม่ใช่อัปเกรดกองไฟพี่เราต้องหาของไปใส่เครื่องแล้วอัปเกรดเรือให้ใหญ่ขึ้น
เอา ลูอีแมป9
กิน
เอา
กิน
เอออย่าขยายเยอะ ค่อยๆขยาย
แล้วเมื่อกี้จะทำอย่างอื่นเลยเหรอพี่
ไปไปไป let's go let's go
มีไฟฉายแล้วไม่กลัวอะไรแล้ว
นี่วันที่1หรือวันที่2นี่ดูไม่ค่อยออก
เฮ้ย
ขนมปัง
มีก่อด้วยอะมีก่อด้วยมีก่อด้วย
สร้างบ้านได้ด้วย สร้างบ้านได้ด้วย
เก็บไม้ไปดีกว่า
นั่นแหละพี่เปาก่อนที่ผมบอกอ่ะเกาะก่อนนั่น
สร้างบ้านด้วย
พี่เปาปลากัด
แหละมันจะมีค่ายทหารพี่ ครีมเก่าช่วยเพิ่ม
เฮ้ย ป่ามันจัดการเราเลยเนี่ย
พี่เปาปลากัดหนูพี่เปาปลากัดหนู
จริงเหรอ เออว่ะ
พี่เปาใครก็ไม่รู้น่ะ
ใครอะ
มันมีปืน
อ๋อ
จัดการเลยตะลุมบอล
มาแล้วเอาไฟฉายมาด้วย
อ๋ออ๋อ
โอ้ยมีตีนกบว่ะ ว่ายน้ำไวขึ้นอย่างงี้เหรอ
ของร่วง ของผมร่วง
อาจจะใช่ก็ได้นะพี่
ตุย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 แงตุยแง
อ้าว เดี๋ยวมันตาย
ใครตุย
นี่ตีมันตีมันพี่
อ๋อเป็นทหารเหรอนัก
ได้เหล็ก
ไป
วิทยาศาสตร์กับทหาร
จริงๆด้วย ได้เหล็กจริงๆด้วย
พี่เปาลุกของลุกของพี่เนี่ยตรงนี้ไอพี่มีกล่องให้เปิดด้วยเปิดกล่องโอเคได้เปิลดีว่ะ
กินอาหาร
เบอร์เกอร์อ้าว
เฮ้ย
อุ้ยได้จริง
จะตุยแล้วจะตุยแล้ว
อะไรวะอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเองใครเนี่ยเองใคร
โอ้ย เอ้ยมาไง
ไข่เนี่ยเออมึงไข่เนี่ย <laughs> จัดการมัน
หน่อย
อ๋อนี่มันเป็นอ๋อเราตกตรงสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเหรอ
โอ้พี่เปา
ไม่น่าเลย
ผมไม่
อ๋
พี่เปามัน
ไม่น่าเลยเฮ้ยมี
อ
ไปกุญ
กุญแจเหรอ
พี่เปามีกุญแจแดงด้วย
แกมาเปิดตรงนั้นหรือเปล่า
เออเปิดอะไรปะ
เปิด
กีตาร์ เอ้าของกระจอกนี่หว่า
โอ้ยมดกัด มดกัด
อ้าวพี่ผมได้กุญแจแดงทางกุญแจฟ้าเลยเนี่ยในตู้เนี่ยมีกุญแจฟ้าอยู่
ไม่เปิด โอ้พี่ของหล่น
นี่ไงเจอแล้วเปิดเอากุญแจมาใส่นี่ และนี่กุญแจน้ำเงินมาเปิดนี่เรา
โอ้หนูมีปืน
กุญแจน้ำเงินดิพี่แล้ว
เร็วไป
มันคือ
เอ้ยป้าย fall out เหรอเนี่ย
อะไรนี่
หากุญแจ
เฮ้ย
ได้อะไรนี่
คิดตันแดง
แร่เหรอ คิดตั้งแดง
เราไปทำอะไรคิดตันแดงอะพี่ใครกระเป๋าเยอะอะเก็บ
ไม่รู้อะ ใส่เก็บไปละ
หมี
ฮะหมีเหรอ
ด้านในมีไม้เอ้ย
หมี
ไหน
นี่ไงเฮ้ยวิทยุ
อันไง
เก่า
ไอ้นี่
มันตรงข้างอยู่อ่ะ
นี่ไงเอ้ยลื่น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  เอ้ยเอ้ยอะไรทำไมตรง
มีกล่องรูปภาพด้วย
เอ้ยมันลื่นเอ้ย
อะไรลื่น
วุ่นวายชิบหาย อะไรวะมีมังกรทะเล
ยิงเอา
บิ๊กมอนสเตอร์ไอตัวนี้ป่ะพี่ที่พี่หมายถึงอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้ยลื่น
เอ้ย ไอตัวใหญ่ไอ
อุ้ย
มันบอก Are you hungry
หมี หมี
ดีมลองไปดูดิ
กินมันกินมา
พี่เปาเดี๋ยวผมไปดูให้พี่
ก็บอกว่าหมีหมีอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงหมีเหรอฮะ
เฮ้ยอยากกลับแพ อยากกลับแพ
ใครได้เอากลับบ้านหน่อยพี่ผมลากหมีกลับบ้านละ
เฮ้ย
เอาพี่ไม่เก็บใส่กระเป๋าอะ
ไม่เห็นมันทำอะไรเลย
เอาเก็บ
กลับบ้านยังอะหิวแล้วอะ
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
แล้ว
ทำไม
อ่ะพี่
ทำ
ตามันแปลกๆอย่างนั้นนะ
แล้วก็
ทำไมมันสั่น
แม่นึกถึง Resident Evil 4 เลย ขับขี่เรือขับเรือแล้วก็ปาฉมวก
มันไปพี่
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นไอตัวนี้อะไรเนี่ย
มันไปแล้ว
ใจเย็นๆไม่ช่างผมก็ได้
รอช้าดีกว่าเดี๋ยวเราโดนงาบ
มันลอยรอบแพไง
เอาหย่อนออกไปไกลๆเลย
เดี๋ยวว่าจะไปสำรวจที่
ไม่ได้
เกาะต่อ
อยากได้ฉลาม
เกาะไม่มีอะไรเรามั้งพี่เปาเราไปที่อื่นกันดีกว่า
ม
เราหมดแล้วอ่ะ
ีพี่มีเกาะมี
ในถ้ำไง
อ๋อ
บนเกาะ บนเกาะมีเยติพี่
มีตีด้วย
เยตีเหรอ
ว้าว
เยตินะ
กีตาร์ได้
แล้วปืนได้มาไปไหนหมดอ่ะ
อะไรประโยชน์
ก็กระสุนหมดเนี่ย
นี่ตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ฮะ
พี่เปา กีตาร์คนไร้ประโยชน์เลยพี่
เหรอมันทำได้ด้วยเหรอกีตาร์
กีตาร์ไร้ประโยชน์มากพี่ drop ยัง drop ไม่ได้อะ
พันแผลตัวเองก่อนโอ้
อะไรระเบิดเหรอ อุ้ย
ว้ายหมา
หมา เรียบร้อยตัวมึงอะ
วึ่มออกมา
กัดแต่ผมเนี่ยเป็นไร
ไปเปิดพัดลมแป๊บ
อะไรรับระเบิด เอาระเบิดแปะตรงถ้ำเหรอ
เฮ้ยมีไฟ
ใช่พี่ระเบิดแปะถ้ำ เอาระเบิดแปะเพิ่มพี่ระเบิดแปะเพิ่ม
เนี่ยแปะอยู่เนี่ย
เอาเราด้วยหนูด้วยหนูทิ้ง
พี่กดแล้ว เอาเก็บมา
อาหารไม่ได้
ไฟ มา
แป๊บแป๊บกดระเบิดแม่มนี่แน่
นั่นแหละอะไรวะ
เยติแฮทเอา
เอ้ย ลอง โอ้เชี่ยไป
เดี๋ยวโดน
โอ้ เฮ้ยหนีสู้ไม่ได้หนีหนี
วิ่งวิ่งวิ่ง
หนี
จับพี่ดีมผม
อย่า
กระตวด
โอ้ยกูกระเด็นเลย
อ้าวเหรอ เออ
เฮ้ย HP มันไม่ลดเลย HP มันไม่ลดเลยถอยก่อนถอยก่อน อย่าจับฉัน
ไอ้มันไปปลุกเยติวะ
ตีไปใช่ผมผิดไหม
เองอะรีบพี่
ปังวิ่งวิ่งว่ายน้ำเร็วเร็ว
อ่าอี
เลยเนมเลยเนม
คนที่อยู่กับเองไม่ใช่
รอผมด้วย
ถึงแล้ว
รอผมด้วย
เฮ้ยมี cutscene
เรียบร้อยมึง
มี cutscene ไหมพี่
ไหน
ชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้ว
อ๋อโจรสลัดบุกเหรอ โจรสลัดบุกโจรสลัดบุก
เอาดี
รอผมด้วย
ไม่นะ
รอผมด้วยวายอะไรเต็มก่อน
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
อะไร
โอ้ยป่าก็มาโหอะไรจะขนาดนั้นโอ้ my god
มาตัวกัน
เออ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 ตี
จะตุยจะตุยช่วย
ตี
นี่แน่
ด้วย
นี่แน่นี่แน่
นี่เนี่ย
มันมากี่ตัววะ
โอ้ยตุย
เอา
ตุยเหรอ
นี่เนี่ย รอดแล้ว
เรียบร้อยผม
ไม่น่าเลย
ปลายักษ์หน้าฐาน
ตีว่ะโจรให้เศษเหล็ก ไม่ต้องไปหาเหล็กเลย
เออ จริงอยู่ได้ยาวแต่แต่แต่แต
ไปปลากัน นั่ง่ดีค่ะ
แต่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 
โอ้ยเปาผมสบายแล้วมีที่นั่งให้ตกปลาด้วย
เฮ้ยทางเกือบปาดอะ ชิวชิว
ไอ้กลับมาทางเดิมดิมันมีเรือสินค้าใหญ่อยู่อะ
โอ้อยากใหญ่เลย
น้องบอกว่าโดนปลากัดแต่พี่เก็บไม้ก่อน ไหนวะอยู่ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
เรือสินค้าใหญ่มัน ถ้าเราตรงไปอีกมันจะมีเรืออีกเรือไม่ใช่เหรอ
ปลาอะไรวะเนี่ย
เรือ
ปลาอะไรหน้าตาแบ๊วจัง อุ้ย
นะปลาอะไรพี่
ปลาทูเน่า
ปลาเออเหมือนปลาทูเลย ปลา
ปลาทูพี่ปลาทูปลาทู
โอ้ยโอ้ฉลามดินเหรอทำไมหน้าตามน่ารักจังเลย
ปลาทูปลาทู
ปลาทูกินกับน้ำพริก
เอ้ย พี่พี่อันนี้กล่องปืนมีโอกาสได้ปืนโอ้เฮ้ย
โอ้ย
พี่สกา
กูได้อะไรเนี่ยกูได้อาหาร
ได้ค่ะ
MRE พี่ผมมีสกาพี่
ปลา เอา
เขาไม่ได้จ่าย
ผมมีสกา
อุ้ยตีนกบเลเวลอะไรน่ะ
เฮ้ยพี่เปามีฉลามด้วยพี่
อู้พี่เปาตรงนี้เต็มเลยอะของอะ
ฉลามดินไง อุ้ยของมันแจกเยอะว่ะ รู้
เฮ้ยสกายิงโคตรแรงพี่
สึกว่า full option มาก
เฮ้ยปืนตกน้ำ
มีอย่างนี้ด้วยเหรอปืนตกน้ำเรียบร้อย
ผมเผลอกดทิ้งปืนจะไปเลยผมลงมาเก็บละ
โอ้ ไม่ชอบ
นี่เลย
ค่าฉลามได้สเต็กพี่
เลยอ่ะ ทำไมตกได้ไมโครเวฟแล้วทำไมมันตกไปได้
นี่อะไรเนี่ยกล่องกระเป๋าเดินทาง
ไมโครเวฟอย่างจี๊ดเลย
คมไฟทิ้ง
ว้าว
ไมโครเวฟควรแล้วอ่ะไมโครเวฟอะไรนั่นแล้วอ่ะ
ไมโครเวฟอะไรวะ
กล่อง
ไมโครเวฟตกแล้วมันตกไปนะแล้วพี่
โอ้ย ของมันเต็มเลยอ่ะสวยงามมาก
ผมได้ชุดเกราะพี่ผมได้ชุดเกราะ ผมได้เท้านักประดาน้ำ ใช้เลย
ทำไมได้แต่ของดีไปกูได้ของไม่ดีวะ
ไงอะ
ผมเหรอไม่เอาเกาะผมไม่เอา
แบบ แบบ
เรือบรรทุกเทรนเนอร์เหรอ กลางคืนกำลังจะมานะครับ
ไหมอ๋อ
ไม่เอาเกาะผมเอาของยังชีพ
นี่ของหมดวะ
พี่เปาผมอยากรู้ถ้าผมยังไม่เคยลองถ้าเราอยู่บนเรือใหญ่ปลาใหญ่มันจะกินเราได้ปะ
ฮะ
ไม่ใช่มันควบเราไปทั้งเรือนะ
มันคงไม่กินอะไรหรอมั้ง
ไปอยู่ในท้องมันแล้วมั้ง
แต่ว่าอย่าต้องกลับมาอีกนะของยังของไม่พอเก็บไม่หมด
ไม่มีกระสุนด้วยอู้อันนี้ไม่ใช่กระสุนสกานี่
เขาได้ปืนกันเราไม่ได้อะเราได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้กระสุน พี่เปาได้ MIE
โอ้ อะไรวะ อุ้ย คืนนี้มันคงไม่มันคืนนี้มันคงว้า
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
อะไรพี่
ว้า
อะไร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ต้องมาหากูดิอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำซุปไว้ให้นะ
อาปากสกว้างเลยนะกลัวนะกลัว อะไรวะเนี่ย
อยู่
เรือเหรอ
อยู่ขอบแมปเลยโอ้โห
อะไรเนี่ยเมืองอะเนี่ยมีเมืองกลางน้ำด้วยเหรอเนี่ย
ค่อยไป
เอาดี
อะมี
ถ่ายของราชาโจรสลัด
ของกินของกิน
เฮ้ย เฮ้ยพี่เบาอะไรนะพี่ทางของราชาโจรสลัดโรเจอร์
โกดี
กูดี
โรเจอร์
โรเชอร์
โรเจอร์เหรอกูดีโรเจอร์
อ๋ออุ้ย มันเป็น dungeon นะเนี่ย
หรือว่านั่นคือดันพี่
อาจจะเป็น
ลงดัน
ในนี้มีกระสุนเต็ม
ดันเจียนก็ได้นะ
อ๋อนี่ไงโจรสลัดเหรอ
เลยอ่ะ
อุ้ยมีกล่องทองด้วยว่ะน่าสนใจว่ะคือกล่องอะไรอะ โอ้แต่แม่งโคตรเยอะเลย
ตอนนี้ผมสำรวจไปมาอยู่อ่ะ
พี่ว่าน่าจะดันแหละ dungeon ดันเหมือนดันเพชรอะ
ได้มา
เนี่ย
โอ้ตาย
ไม่ได้เก็บกระสุนกลับมาเลย
เอา มีแต่กระบอก
ลืมอ่ะ
เอามาไม้อันเดียวรับจบเลยพี่ อะไรวะ
ไหนได้ชุดเกราะทหารมาโอ้
เอาแล้ว
เจอยังอ่ะเดี๋ยวหนูไปหาเดี๋ยวหนูไปหา
เก็บของก่อน
เสียงอะไรวะ
เออพี่ไอตรงนี้เหมือนเป็นดันตรงนี้เหมือนเป็นดันใหญ่พี่ อาหารอะไรเต็มเลย
เสียงเครื่องบินเนี่ย
ไม่ใช่เหมือนเสียงเรือเลยแต่เรือ
ผม ในนี้มีของพิเศษอะไรเต็มเลยไหนเปิด คืออะไรเนี่ย
พี่เปาเจอยังอ่ะพี่เปาต้องเดินไปหาวาวอ่ะวาวมันน่าจะอยู่ในห้องน้ำถ้าหนูจำไม่ผิด
โอ้
ไม่เห็นมีเลย อะไรเรืออะไรอ่ะ
ไอตรงที่ผมมามันเป็นนี่เดี๋ยวมันเป็นดันเอเลี่ยนนะพี่
อะไร เรืออะไรวะเนี่ย
โจ
อ้าว
เอ
เปิด
เรือ
อัพแคมป์ไฟหน่อย
ทหารเปล่า
ไปไม่ได้
มันอัพไม่ได้แล้วดิ
มันเป็นเรืออะไรอ่ะ
แล้วอ่ะ
ตรงนี้มีฉลามเยอะๆไหมพี่เปา
ไม่ใช่
ตรงนี้อะไรอ่ะให้ผม
หนูอยู่ตรง
อ๋อมันเรือบรรทุกคอนเทนอ๋อไม่มีเรือมารับเราเว้ยเราแบบ แล้วเราจะไปยังไงอะ
เอ๊ะอะไรมืดแล้วเหรอ
นี่
เอาแล้วมืดแล้ว <laughs> บังเห็นข้างหลังเปล่า
เรือพี่เป้า
อุ้ยเชี่ยว่าดักอะไรได้กูเนี่ย
ผมจะสร้าง
รีบขึ้นเรือด่วน
นี่สร้างอะไรเนี่ย
มันจะเขมือบเรือวะ
ให้เขมือบ
สร้างไม่ได้เหรอ
อ๋อ
พูดแปลกเลยประตูสร้างไม่ได้
พี่เปาขึ้นไปชั้นบนยัง
โอ้ฮะ
เรา
ขึ้นมาเอาของบนนี้ยังอ่ะ
ว่าจะสร้างห้องเป็นของตัวเองซะหน่อย
ค้นมาแล้ว
ลองหาดู
ไปดาต้าว่ายไปให้มัน
ให้มันงัดสักทีเป็นมุนตานะ
ไม่เอาน่ะ
คนอเมริกา
ส่งมันไปส่งมันไป ส่งมันไป
เปาฝั่งนู้นเรายังไม่ไป
มันรอมันมา
ฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ไง
เอ้ยไม่เอา
บางมองมาทางซ้ายมือดิเห็นเรือป่ะ
ตอนนี้ผมได้ของแปลกมาเต็มเลยอะพี่
เรืออะไรอ่ะ
มันน่าจะเป็นเรือจบอะตอนจบอะ
อ๋อเรือ
ปัญหาเกิดอีกแล้วของวาง
ไหนอ่ะ
เห็นเงาป่ะ นอกแมปอะ
เห็น
เออมันเป็นเรือตอนจบอะ
ไปค่ะ
มันไปยังไงก่อนแค่นั้นแหละ
หนึ่งก็ได้เดี๋ยว แล้วเราก็ต้องวางอย่างนี้เหรอ
นี่ครับ ผมคือนาวิกโยธินเปาเปาส่วนนี่คือ
ตั้ง
นาวิกโยธินสาว
อ๋อนี่ไงน้องนี่ไงนี่ไง
พี่เป้าพวกเราไอ้นั่นได้เลยสร้างห้องเป็นของตัวเองได้เลย
อะไร อุ้ย
นะได้เวลา ได้
ไอคนอยู่บนสบายสบาย
อุ้ยลี
ผมมาลงเอ้าอะไรวะหยุดหยุดเอ้าทำไมเป็นสีเขียว
เอาพี่ชายอย่าเพิ่งรีบสร้างนี่
เอา เปิดเผย
เฮ้ยยิงปืนสนุกดีนะ
เอางเอา
มีทางเข้าตรงนี้ด้วยเหรออันนี้คืออะไรอะบังเกอร์เหรอ
การ
ครับเสา
ทีนี้ผมก็ไปเคลียร์อีกฝั่งหนึ่ง
คีย์การ์ดเหรอ
ครับเสาครับเสา
อ๋อคีย์การ์ดไปคีย์
ครับเสาครับบ้าน
เนี่ยมาเคลียร์อยู่เนี้ยลงดันเนี่ย มันเป็นเหมือนห้องวิจัยเนี่ยมีกล่องแดงด้วยวะแจ๋ววะ กระเป๋าก็ไม่มี
นี่เราก็
เอามีคนวิ่งไว้ก็ว่าทำไมอาหารมันหมดไว
อะไรเนี่ยอ๋อคิตตันเหรอ
ไม่ ได้บ้านแล้วที่เหลือก็แค่วางกำแพง
แพงไว้บ้านเลย
ไอลวดหนามมาทำไว้นะลวดหนามอะการบ้านดีมาก
ตีตี
สัญญาณเตือนทำงาน
ตีตีเออนี่แน่นี่แน่นี่ เออจะเอ้ย ส่องไฟใส่หน้าให้แสบตา ช่วยหน่อยเออ
เอาขโมยของไหม
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด นี่เหมือนเกมล้างเลย
คืออะไรอ่ะ อ๋อเอ้ยระวังโดนเลเซอร์
ยังไม่ได้ไอ้นั่นเลยนี่น่ะ ต้นไม้ยังไม่ได้ตัดเลย ตัดต้นไม้ก่อน
ไปตัดไม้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 
เอาขวาน
นี่ออกมาไหนเนี่ยอ๋อ
สร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้าน
โอ้โหเต็มเลยวะ
ได้ โอ้สุดยอด
บังเร็ว อย่าบึ้ด
แล้วนะ
อ้อคุณหมอมีป้อมปืน
เอาอยู่ไหน
พี่กลับแพเนี่ย
อยู่ด้วยนะ
นี่
อะไรเนี่ยรั้วเหรอ
มาดีมา สวัสดีพี่เป้า
ตรงนี้อะไร โอ้โหตกไป
บ้านใหม่ จะสร้างประตูไว้ทำไมอะ
แบบโลก
นี่ทำอะไรกันวะเนี่ยทำบ้านเหรอ
บ้านไงพี่
ไอคนที่บ้านก็สบายสบายเนาะ
อยู่กลางคืนหรือกลางอะไรเนี่ย
เออคนที่ว่าเขากำลังรังสรรค์ของอยู่
ใช่ใช่ใช่
คนที่บ้านใช้อะไร
แม่งเล่นเลาะเล่นเหล็กหมดเลยโอ้โหมันสร้างอะไรกันวะเนี่ย
ไม่ได้เล่น
โอ้คนที่บ้านทำอะไรเฮ้ย
ไม่ได้เล่น
ลงมันบ้านในบ้านเดี๋ยวในบ้านมันแคบ
เอาไปต่อเติมข้างนอก
ทำอาหารเยอะเลยเนี่ย
ผมลง โอ้โหไซบอร์กอีกแล้วไซบอร์กเต็มดันเลยพี่
ไปไหนของมึงวะ
ผมก็บอกอยู่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเป็นประตูพี่เห็นในแมปว่าประตู
ยังไม่ออกมาอีกเหรอ
ยังไม่ออกเลยมันเยอะพี่ลองเข้ามาอีกแล้วพี่จะเข้าใจ
กลางคืนแล้วออกไปนอนดีกว่า
ไหนลองเข้าไปดูบ้านมันหน่อยดิมันสร้างบ้านอะไรของมันวะ
เอ้ยแต่หน้าไม้ดีนะพี่มันยิงทะลุถ้าตัวยืนซ้อนกันยิงทะลุได้พี่ยิงทะลุโดนตัวด้านหลังได้
อ๋อถ้านอนมันต้องรอคนอื่นมานอนเว้ยไอเนมันจะลงดันอยู่ไงนอนไม่ได้เนี่ย
ต้องห้าคนเหรอพี่
แล้วแล้วมัน
เออมันต้องนอนพร้อมกัน
หาเครื่อง
ใกล้ๆกันปะ
เย็น
ไอ้มีฟุตด้วย
พี่เปาผมเจอเครื่อง teleport
โอ้ยเครื่อง teleport อีก
อะไรหนูถึงเปิดได้แต่รูปเนี่ย
นี่ไง
อะไร
ทำอะไรได้วะ
คืออะไร สินค้าใหม่ ได้อะไรอีกแล้ว เฮ้ยพี่ผมได้เครื่อง teleport มาพี่
อ๋อนี่ต้องรอตัด
ทำเป็ด
หนูก็
พี่เปา
นี่ได้มาแล้ว
ว่าเสียงมาจากไหน
นี่ได้มาแล้ว
ในระหว่างที่คนอื่นหาของทั่วไปตอนนี้ผมมีของเทพพี่น้อเหนื่อย
เราไปแล้วไง
น่าจะบักแหละ
โอ้ย
เฮ้ยมีถ้ำนี้ไปอีกว่ะไปไหนเนี่ย
พี่เปาถ้าตอนนี้ผมจะกลายเป็นผู้เล่นเอาชีวิตรอดในถ้ำไซบอร์ก50 วัน
อ๋อนี่ไงมันเอาคิตตันมาใส่3
แต่มัน
อันเนี่ย
อ๋อถวายพี่เปา
ไปกลับบ้านก่อน
โอ้โห
เรารู้แล้วเราต้องเอาคิตตันมาใส่
ผมร่วงเลยอะพี่โดนไป10 กว่านัดอะ
ก็มีหลายตัววะเนมมันมีหลายตัว
ผมร่วง ก็ใช่มีหลายตัว คือเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะทั้งห้องมีประมาณตัวธรรมดามีหกแล้วตัวบอสมีหนึ่งตัวมีเจ็ด
หยิบเนม
ว้าวอุ้ยกล่องอุ้ยชุดใส่บอก
ไอ้เหี้ยเออหมด เย้
เยโตชุดอะไรวะเนี่ยชุดใส่บอกเหรอ
เนมทำไมไม่บอกว่ามันมีหลายตัววะนึกว่าตัวเดียว
แต่พืชไหนขอไปดูดิ
อ้าว อ้าวพี่เปาไอคนที่จะมากู้ภัยผมกลายผู้ประสบภัยด้วยคนแล้วเนี่ย
ถ้าเยติมีชุดใส่บอกนะมาเอาได้นะ
สัก
ชุดเกราะใส่บอก
ตัว
ที่เปิดทำละ
ตัว
พี่เปามาทางประตูใหญ่ประตูใหญ่ชมพูนะพี่แล้วก็หาทางมาห้องบอสอะ
อ่ะแล้วเปิดประตูนี้ยังไงอะคือเอากีตาร์มาใส่เหรอ
ไม่พี่ผมไปเคลียร์แต่ละประตูแล้วหลังประตูนั้นแต่ละประตูจะมี key ให้เอาไปเปิดอีกประตูหนึ่ง
จะมืดแล้วไม่ทันแน่ๆจะมืดแล้วไม่ทันอ่ะกลับบ้านไม่ทันแน่ๆ
อ๋อ
หรืออาจจะทัน
คือมันยากพี่
มีป้อมปืนด้วย
ไม่น่าทัน
โอ้โหสเกลเกมใหญ่ว่ะ
ป้อมปืนผม พี่เปาเข้าใจผมยังเข้าใจหรือยัง
สเกลมันใหญ่มากเลยอะ
ใช่ตัวมันมีหลายตัวนะพี่เปาหนูจะบอกว่ามันมีหลายตัวแล้วมันยิงแบบสองสามทีตุยเดินออกมาดิตรงไอ้นั่นน่ะ อย่าพยายามโดน แล้วก็โดน damage ไอ้นี่ด้วย damage ไอ้แดงๆอ่ะกะจะวิ่งโอ้
พี่เปาถ้าจะมาช่วยนะไอตัวบอสพี่ไม่ต้องจัดการพี่ไปจัดการตัวที่มันเป็นตัวธรรมดาไอตัวบอสมันตัวสีเขียวพี่ เรา
ตัวธรรมดาสีฟ้านะ
ใช่ตัวธรรมดาไอตัวขาวๆฟ้าๆเนี่ย
ฟ้าฟ้าฟ้า
และไอ้มันไปยืน
อ้าวแล้วกูจะไปไงเนี่ย ว้าวเหรอ
อะไรนะ
warp พี่ warp ไอตรง
ยืนอยู่
ที่ไอตรงที่มีแท่นอะไรนะพี่ต้อง warp เอาพี่
บอกว่าไม่ได้
เอ้ยขอร้อง เนี่ยพี่เปามันมีประตูเนี่ยที่เขียนว่าป่าบอสหุ่นยนต์เพื่อเปิดแปลว่าหลังประตูเนี่ยต้องมีอะไรแน่ๆพี่ มันยังมีทางไปต่อนะไอห้องหลังจากการบอสแล้ว
อ้าว
ชุบหนูชุบหนูหนูมีหนูมี
อ๋อ นี่ ขยันเนาะ
พี่เปาจัดการบอสยัง
เอ้า
จัดการซิ อ้าว
อ้าว
<laughs>
อะไรวะผมยิงใส่ไป70กว่านัดมันไม่ตายอะไรวะ
ใครอ่ะใครทำอะไรอ่ะ
โอ้กล่องเต็มเลยว่ะ
พี่ดู ปืนไซบอร์ก
เฮ้ยแล้วมาข้ามเกมวะเนี่ย
<laughs> ข้ามเกมมันเป็นปืนเอเลี่ยน
อ๋อ
โอ้พี่ดูถุงนี้ใส่ได้50อันพี่
ถุงห้า แหละ
ปืนอะไรวะเนี่ย
ปืนไซบอร์ก
แช่น้ำยาเพิ่มความเร็วใครเอาบ้าง
ว้าว อ๋อ infinity ด้วยปืน
พี่เปา ผมเปล่าไม่รู้อะไอเนี่ยหรือว่าเราต้องใช้แกนพลังงานด้วยเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ
No my friends die ดีนะถ่ายรูปไว้ก่อนก่อนที่พี่เดมจะไอ้นั่น มันจะขี่ปืนไม่ได้ตึ๊กตึ๊ก
มันกลับยังไงวะเนี่ย ออกจากถ้ำเหรอ อ๋อ
ก็พี่มาทางไหนก็กลับทางนั้นเลยพี่
กดออก หมดแล้ว เรียบร้อย
หมดแล้วพี่
มาแล้วไป
อย่าว่าจะไปจัดการพวกโจรสลัด
กระสุนเหลือนัดเดียว
ผม
เอาอาหาร อยู่ในกล่องอะ
ถ้าพิตินี่ตรงไหนพี่ไอตรงที่ผมกำลังมุ่งหน้าปะ
กล่องไหนวะ
ก็เปิดแบบ
อีกถ้ำหนึ่ง
ทางนู้น
ทางเนี้ย
ทางนั้นแหละ
ทางนี้
อ๋อ มันท่าไม่ตีผมรู้เลย
SOS
ไหนลองดูหน่อยสิอยากจะวัด
ไม่ได้
นี่ไงเกาะไซบอร์ก
<laughs> มาซี่มาซี่มานีมานี จะลองวัด
พี่เปาตอน
โคตรเท่
นี้ผมกลายเป็น ตอนนี้ผมกลายเป็นไซบอร์กทั้งตัวพี่มีทั้งตีนกบมีทั้งไฟฉายมีทั้งเสื้อเนี่ย
แดง พี่ดีไม่มาเอาเหรอ
ครบทั้งตัว
ออก
ดีไปได้ไอ้นู่นกันโจรสลัดมา
ไปด้วยของเกาะดีแล้วเหลือแค่กระสุน ปืน
วีฉลามเอาสี่ว่ายตามทันก็ว่ายมาสิ
ฐานของราชาโจรสลัด
ราชาโ
มา เราพี่เปาในของผมเราจะได้ปืนใหญ่ไปใช้ที่บ้านได้พี่ปืนใหญ่จนสลัดอะ
มีด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจอะพี่ เปิดนี่เหรอ Let's go
ก็ทำอะไรอ่ะ
เป็นไงพี่มีเกาะ
ลงดันโจรสลัดเนี่ย ไม่เห็นจะตุยเลยนัดเดียว
ปิว
เรียบร้อยอ๋อมันยิงหมูนี่ว่าเหมือนปืนไซบอร์กเว้ย
เอ้ยพี่ไม่หมด
ว้าว
เหมือนปืนไซบอร์ก 99คืนอะ
โอ้
มาแล้วกว่าจะถึงก็เสร็จกันหมดแล้ว
อ้าว ได้อะไรกัน
ไหนมีอะไรบ้าง
ลิงไปถึงเขาไอ้นี่หมดแล้วอะ
เออเอ๊ะเพิ่งมาถึงตอนเขาเคลียร์เสร็จหมดแล้ว เออพี่มีปืน flare พี่ ใช่ปะใช่
กัน
อ๋อมันยิงขอความช่วยเหลือตบตอนจบไง
แล้วเราจะจบตอนนี้เลยไหม
เดี๋ยวดูของก่อนเก็บเพลงเก็บเพชรเออใช่เพราะมันต้องมีปืน
อ้าว
flare ปืน flare มันไว้ยิงตอนจบ
เอาเจอปืนอะไร
เรียกให้เรือมารับ
จบเลยไหม
เดี๋ยวเก็บของเรียบร้อย
เนี่ยตอนนี้จบได้เนี่ย reload เร็ว damage แรงแถมโจมตีหมู่อีก ของตี
โอ้ย ไหนบางเนี่ยบอกล่อมันว่ามันมาหาพี่ได้ไงเนี่ย
เออ
กลับไปแล้ว
โอ้แต่เราไว้ไวกว่าว่ะ
หนู แก่
มัน
เฮ้ยมัน
แล้ว
เปลี่ยนทางไม่ทัน
หันมามันหันมามันหันมามันหัน
มันหันมาหาผมพี่เอาหาไปหาดาต้า
<laughs> เรียบร้อยมึง
ทำไมบ้านมีแต่เตียงวะ
ไปหาพี่เนมละไปหาพี่เนมละหนึ่ง
กลัว
เอาชิบหายละชิบหายละ
บายบายโชคดีนะพี่ชาย
ไม่ โทษทีว่ะพี่ผมมีรองเท้าผมมีรองเท้าใส่บอก
ไป
แล้วรองเท้าใส่บอกว่ายเร็วมากเลยอะว่ายหนีไอ้นั่นทันด้วยอะ
แต่มันก็ไม่ แต่มันก็ไม่เปลี่ยนเป้าหมายละมันไม่เปลี่ยนเป้าหมาย
คิวพี่
ห้องน้ำเหรอกับดัก
มาละ
เส้น
พี่เปาผม พี่เปาผมเจอแท่นคุณจอดน้ำมันอ่ะผมเจอลังโจรอีกอันพี่
กำแพงเหล็ก นี่หอเฝ้าระวังด้วยเหรอ เป็นหอคอย
เฮ้ยอยากไป
ยิงตูมโอ้โหโดน damage ไม่เป็นไรใส่เกราะอึด damage ไม่เข้าหรอก
เอ็งอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ฝั่งนี้
ขึ้นมาแล้วไหนสิ โอเคพี่ผมดูเหมือนว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันโดนปล้น อุปกรณ์ ความระดับหนึ่งคืออะไร
แพลตฟอร์มอ๋อ อ้าวคนงาน
อ้าวพี่เนม
เอาอะไรพี่ ผมเผลอไปกดอะไรไม่รู้ทำให้มันนับ10 นาทีคืออะไร
ระเบิดมั้ง
เอาพี่มีฮอมารับเรา
ใช่เหรอ
แวะกัน
อ้าว
เอาพี่ไม่ใช่เอาอะไรวะ
อ้าว
เอ้า
อะไรเอา
อ้าว
อะ
จบ
เอา เอาจบเอา
อะไรอ่ะ
ผมทำอะไรลงไป
จบเลยไง เฮ้ยพี่เนมทำอะไรเนี่ย
<laughs> ผมทำอะไรลงไป
อ้าวอันเนี้ย
ไอเนมยิง flare เหรอแสดงว่ายิง flare ดิ
ผมไม่ได้ยิง
ยังไม่ได้ยิง
flare พี่ผมโดนเฮลิคอปเตอร์ลากไปแล้วมันก็ขึ้นชัก cutscene
อ้าว
คอมพี่ยิง flare
เดี๋ยว ชักยกใหม่เฮ้ย
เรากลับมาแล้วแม่จ๋าคิดถึง้แม่จังเลย
โอ ย
เฮ้ย
กลับหาครอบครัวกลับหาครอบครัว
แล้ว
ตรงผมได้ผมพ่อส่วนตัวได้แม่อ้าวจบแล้ว1 ชั่วโมง 44